สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาสวนของคุณป้านะคะ พอดีว่าเมื่อคืนน่ะ ลูกชายฉันน่ะอยากกินอ้อย แล้วทีเนี้ยก็เลยมาให้สวนคุณป้า นะจ๊ะ ป้าป้ามา
โอ้ย
เรามาขออันนี้เธออ่ะอ้อยอ่ะ
อ้อย
เออ
เอาเลยเอาเลย
นี่นะคะ นี่คุณป้ามาสวนพอดี พอดีเราอยู่บ้านแล้วเราถามแม่ว่าป้ามาสวนไหมแล้วก็เราแม่บอกว่ามาฉันก็เลยมาสวนคุณป้าแล้วก็
ป้าแมมป้อมกระยามปะ
อ่าแอะแล้วก็นี่ค่ะเจ้าของสวนนะคะ คุณป้านะคะ แล้วก็อีฉันก็เลยมาหาคุณป้าเพื่อที่จะไปเก็บอ้อยไปให้ลูกชายนะคะ เพราะว่าลูกชายมันอยากกินอ้อยมากเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่นี่คุณป้าทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะ อันนี้สวนฝรั่งแกจ้า สวนแกจะมีฝรั่งนะคะ มีอ้อยนะคะ มีลิ้นจี่นะคะ แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นต้น นี่น่าจะเป็นต้นทุเรียนนะคะ เนี่ย นี่น่าจะต้นทุเรียนนะคะ แล้วก็มีมะม่วง ช่วงนี้มะม่วงวายแล้วนะคะ มะม่วงแกเก็บไปแล้วนะคะ มะม่วงแกเก็บไปขายแล้วนะคะ ช่วงนี้มะม่วงวายแล้ว ลิ้นจี่แกก็เก็บไปส่วนหนึ่งแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ลิ้นปีนี้ลิ้นจี่ติดไม่ค่อยเยอะนะคะ ลิ้นจี่วายแล้ว มะม่วงวายแล้ว ต่อจากนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ฝรั่งนะคะ นี่ฝรั่ง แกขายตามตลาดนัดนะคะ แกขาย แกขายอยู่ กาดบ้านยาง กาดขี้เหล็ก กาดทุ่งหลุก นะคะ ใครอยากได้หวานมาก ฝรั่งแกหวานมาก แกเอามาฝากอีฉันนะคะ เนี่ยคุณป้าแกเอาฝรั่งแกมาฝากอีฉันหวานมากนะคะ ใครอยากชิมฝรั่งแกไปซื้อได้ที่กาดนัดบ้านยาง กาดนัดขี้เหล็ก แล้วก็ กาดนัดทุ่งหลุกนะจ๊ะ แต่ทุ่งหลุกบางทีแกก็ไปบ้างไม่ไปบ้าง แต่ว่าขี้เหล็กกับบ้านยางเนี่ยแกไปตลอดนะคะ ฝรั่งแกหวานมากรับประกันเลย แกเอามาฝากฉันและอีฉันกินหวานมากนะคะ เนี่ยค่ะ อีฉันจะมาเก็บอ้อย อันนี้อ้อยพุ่มหนึ่งนะคะ อันนี้พุ่มหนึ่ง แต่คุณป้าบอกว่าพุ่มนู้นสวยกว่า เดี๋ยวฉันไปดูพุ่มนู้นก่อนนะคะ อันนี้แกก็มีลำไยเนี่ยเห็นไหมคะ แกมีลำไย นี่สวนฝรั่งแก แกมาห่อนะคะ แกทำคนเดียวนะคะสวนเนี้ย นี่ก็จะเป็นลำไย เป็นลิ้นจี่ เป็นมะม่วงนะคะ นี่ต้นมะม่วง ต้นลิ้นจี่ ต้นลำไย ฝรั่งแก ต้องมาห่อเป็นลูกๆผลๆแบบนี้ไม่งั้นการแมลงเจาะอะค่ะ เพราะว่าแมลงเยอะมากในสวนเนาะ การแมลงเจาะ นะคะ ก็จะมีหลากหลายนานา อันนี้ก็เป็นถั่วเห็นไหมคะ แกก็ปลูกถั่ว พอแกเก็บถั่วไปขาย ก็ มันก็หมดอายุขัยของมันก็จะแห้ง เดี๋ยวฉันจะมาเก็บกอนี้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะไปเอามีดมาเก็บอ้อยกอนี้ไปให้ลูกชายทานนะคะ แกชอบทานอ้อย แล้วก็อ้อยของคุณป้าเนี่ยหวานมาก อ้อยแกหวานมากเลยนะคะ แล้วก็ฝรั่งเนี่ยช่วงนี้แกกำลังห่ออยู่ แล้วก็อีกช่วงนึง แกจะคอยทยอยเก็บในลูกที่ผลที่เก็บได้แล้วก็แกไปขายที่กาดขี้เหล็กแล้วก็กาดปัญญางใครสนใจฝรั่งแกและ ชิมฝรั่งแกไปได้นะคะไปอุดหนุนแกได้แล้วก็ หวานมากหวานมาก ถ้าไม่หวานมาว่าฉันเลยนะคะ ดูคลิปนี้ไว้แล้วก็เจอป้าไปซื้อฝรั่งเขาชิม ถ้าไม่หวานใต้คอมเมนต์ค่ะนะคะ บ๊ายบายสวัสดีจ้าเดี๋ยวไปเก็บเอาให้ลูกชายก่อนนะคะ